นครนายก จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย มีความโดดเด่นด้านธรรมชาติและกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะแหล่งน้ำและภูเขาที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมสันทนาการจังหวัดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเช่นน้ำตก อ่างเก็บน้ำ และสวนสาธารณะนอกจากนี้ยังมีวัดวาอารามและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ให้ผู้มาเยือนได้เรียนรู้และสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น 2. ลักษณะภูมิประเทศ นครนายกเป็นจังหวัดในภาคกลางของประเทศไทย ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนี้มีความแตกต่างจากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างชัดเจน โดยมีพื้นที่ราบลุ่มและเป็นแหล่งน้ำสำคัญเหมาะสำหรับการเกษตรนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ภูเขาสูงทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเขาใหญ่ และมีอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงเช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติสำคัญ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดสระบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับ จังหวัดปราจีนบุรี ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระบุรี 3. สิ่งที่น่าสนใจพร้อมคำอธิบาย จังหวัดนครนายกเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน โดยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักธรรมชาติวัฒนธรรมและกิจกรรมผจญภัยนอกจากนี้ยังมีบทบาทเป็นเมืองเศรษฐกิจและการเกษตรที่สำคัญในภาคกลางของประเทศไทย สถาปัตยกรรมและมรดกทางวัฒนธรรม นครนายกมีสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนาที่ควรเยี่ยมชม เช่นวัดหลวงพ่อปากแดง ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงของจังหวัดที่ผู้คนมักมาขอพรวัดจุฬาภรณ์วนารามที่เป็นจุดศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ท่านท่าชัยที่รวบรวมศิลปวัตถุและสิ่งประดิษฐ์โบราณที่แสดงถึงวิถีชีวิตท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นครนายกโดดด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเช่นน้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองและเขื่อนขุนด่านปราการซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งเก็บน้ำสำคัญแล้วยังมีกิจกรรมล่องแก่งและกิจกรรมทางน้ำที่สนุกสนานให้เลือกทำนอกจากนี้ยังมีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติที่สำคัญ ศูนย์กลางกิจกรรมผจญภัยและการท่องเที่ยวเชิงกีฬานครนายกเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการผจญภัยและกีฬาผาดโผนไม่ว่าจะเป็นการล่องแก่งปั่นจักรยานหรือเดินป่าผ่านเส้นทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์กิจกรรมเหล่านี้ตอบโจทย์คนรักความตื่นเต้นและความท้าทาย ศูนย์กลางทางการค้าสำหรับด้านเศรษฐกิจนครนายกมีตลาดท้องถิ่นที่น่าสนใจหลายแห่งเช่นตลาดโรงเกลือและตลาดองครักษ์ที่ผู้มาเยือนสามารถสัมผัสกับบรรยากาศของการค้าขายแบบพื้นบ้านซึ่งเต็มไปด้วยสินค้าพื้นเมืองผักผลไม้ท้องถิ่นและอาหารพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว 4. ร้านอาหารที่น่าสนใจ จังหวัดที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อยๆหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารนานาชาติหรือจะเป็นอาหารพื้นเมืองรสชาติอร่อยอีกทั้งคาเฟ่บรรยากาศดีๆมีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบจัดเต็มรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ร้านอาหารแนะนำ 1. ครัวคุณกุ้งติดต่อ 037312440 41 2. ร้านอาหารต้นน้ำ ติดต่อ 037384087 3. ครัวน้ำตก ติดต่อ 0899474333 4. ครัวนพรัตน์ ติดต่อ 0818071841 5. ร้านอาหารบ้านสวนตาเอก ติดต่อ 0804339655 6. เพลินเพลินคาเฟ่ ติดต่อ 0853352541 7. ร้านบ้านไม้ริมน้ำ ติดต่อ 037312282 8. ป่าในสวนคาเฟ่ ติดต่อ 0653647568 ข้อเสนอแนะกรุณาโทรสอบถามเวลาเปิดปิดล่วงหน้า 5. ที่พักที่น่าสนใจ สำหรับที่นี่จะมีที่พักหลากหลายสไตล์ตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักท่องเที่ยวตั้งแต่ที่พักหรูระดับ 5 ดาวไปจนถึงที่พักเรียบง่ายสะดวกสบาย โดยแต่ละที่จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่แตกต่างกันสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณ โรงแรมและที่พักแนะนำ 1. รักน้ำรีสอร์ท ติดต่อ 037326664 2. ภูอิงฟ้ารีสอร์ท ติดต่อ 0896653595 3. เดอะฟอเรสต์โฮมรีสอร์ท ติดต่อ 0982922652 4. รอยัลฮิลส์รีสอร์ท ติดต่อ 037385001 5. รีสอร์ทธารน้ำเขียว ติดต่อ 0917757446 6. รีสอร์ทบ้านสวนริมน้ำ ติดต่อ 0863744486 7. ภูเขางามรีสอร์ท ติดต่อ 0819147122 8. ระเบียงนอมรีสอร์ท ติดต่อ 0853358222 9. น้ำตกสาริการีสอร์ท ติดต่อ 037384070 10. เดอะชิลรีสอร์ท ติดต่อ 0869235342 6. วิธีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนฤดูไหนสำหรับนครนายกก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไปเที่ยวตลอดปีอยู่แล้ว ดังนั้นที่นี่จึงมีรถมากมายหลายประเภทไว้คอยบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นสำหรับการมาเยือนที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงเลย 7. กิจกรรมที่น่าสนใจ นครนายกเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจและหลากหลายให้เลือกทำเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณจะเป็น Gen B ที่รักความสงบหรือจะเป็นสายบุญสายมูเตลู Gen X ที่รักธรรมชาติหรือมีไลฟ์สไตล์แบบ Workation Journey และ Gen Z ที่ชอบความท้าทายและการผจญภัยหรือจะเป็นสายคาเฟ่และไม่ว่าคุณจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัวคู่รักหรือลุยเดี่ยวรับรองว่าที่นี่จะมีทุกกิจกรรมให้คุณได้สัมผัสและจะทำให้การท่องเที่ยวของคุณเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำทั้งการท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญ การเดินทางสำรวจธรรมชาติการผจญภัยต่างๆ การสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น การพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าการช้อปปิ้งและชิมอาหารการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์หรือแม้แต่กิจกรรม nightlife ต่างๆ 7.1 เที่ยววัดและสถานที่สำคัญ นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมวัดหลวงพ่อปากแดง ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมมาขอพรนอกจากนี้ยังมีวัดนางรองและวัดธรรมรัตน์ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น 7.2 สัมผัสธรรมชาติ นครนายกมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากมาย เช่นน้ำตกสาริกาและน้ำตกนางรองที่นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมเพื่อสัมผัสความสวยงามและสดชื่นจากธรรมชาติ หรือสามารถเดินเล่นและพักผ่อนริมเขื่อนขุนด่านปราการชลที่โดดเด่นด้วยวิวทิวทัศน์ที่งดงาม 7.3 กิจกรรมการผจญภัยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายนครนายกมีบริการล่องแก่งที่แม่น้ำนครนายก ซึ่งเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่ตื่นเต้นและสนุกสนานนอกจากนี้ยังสามารถเดินป่าผ่านเส้นเส้าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีเส้นทางที่ท้าทายและทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม 7.4 สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น นครนายกเป็นจังหวัดที่มีประเพณีท้องถิ่นและวัฒนธรรมที่น่าสนใจเช่นเทศกาลประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาและการทำบุญต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านท้องถิ่นที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ 7.5 กิจกรรมพักผ่อน หากคุณต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่นครนายกมีรีสอร์ทและสถานที่พักผ่อนมากมายรวมถึงกิจกรรมเพื่อการผ่อนคลายเช่นการเดินเล่นในสวนสาธารณะและการชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่เขื่อนขุนด่านปราการชล 7.6 การช้อปปิ้งและชิมอาหาร นครนายกมีตลาดท้องถิ่นที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับการค้าขายแบบดั้งเดิมได้เช่นตลาดโรงเกลือหรือตลาดองครักษ์ที่เต็มไปด้วยสินค้าพื้นบ้านและอาหารพื้นเมืองที่อร่อยและหายาก 7.7 การเรียนรู้และทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ นครนายกยังมีเวิร์กช็อปและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และการสร้างสรรค์เช่นการเรียนรู้ศิลปะท้องถิ่นการทำงานฝีมือและกิจกรรมสอนทำอาหารท้องถิ่น 7.8 Nightlife ในนครนายกมีร้านอาหารและคาเฟ่ที่เปิดให้บริการในยามค่ำคืนที่นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับอาหารและเครื่องดื่ม 8 ของฝากที่น่าสนใจ ด้วยความเป็นเมืองที่มีหลากหลายวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบรวมทั้งของซื้อของฝากที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นของบุรีรัมย์ซึ่งสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณโดยของฝากที่เด่นๆของที่นี่มีทั้ง ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เช่นน้ำผึ้งธรรมชาติและสมุนไพรท้องถิ่น ของฝากพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่ทำจากไม้และผ้าทอมือ 9 สถานที่ที่น่าสนใจ จังหวัดนครนายกเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าสนใจไม่แพ้ที่อื่นๆ ด้วยความเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่สวยงามและสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์รวมทั้งกิจกรรมผจญภัยที่โดดเด่นทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว 9.1 น้ำตกสาริกา น้ำตกสาริกาเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดในนครนายกน้ำตกนี้ตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่มรดกโลกน้ำตกสาริกามีทั้งหมด 9 ชั้นโดยแต่ละชั้นมีความสวยงามแตกต่างกันมีแอ่งน้ำให้เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยในบรรยากาศร่มรื่นเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผ่อนคลายและสัมผัสความสดชื่นจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่าที่ลัดเลาะผ่านธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของเขาใหญ่นักท่องเที่ยวสามารถสำรวจป่าชมนกและสัตว์ป่าได้ในพื้นที่นี้ 9.2 น้ำตกนางรอง น้ำตกนางรองเป็นน้ำตกที่มีขนาดเล็กกว่าและมีความเหมาะสมสำหรับการพักผ่อนในครอบครัวน้ำตกนี้ไหลลงมาตามชั้นหินสวยงามมีแอ่งน้ำตื้นๆให้ผู้มาเยือนสามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยน้ำตกนางรองยังเป็นจุดเริ่มต้นของการล่องแก่งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในจังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวสามารถสนุกกับการล่องแก่งในแม่น้ำนครนายกที่มีสายน้ำที่แรงและท้าทายเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นและการผจญภัย 9.3 เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนขุนด่านปราการชลหรือเขื่อนคลองท่าด่านเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกตั้งอยู่ในจังหวัดนครนายกเขื่อนนี้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมและเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและชลประทานนอกจากจะมีบทบาทสำคัญด้านการชลประทานแล้วเขื่อนขุนด่านยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิวรอบเขื่อนชมธรรมชาติที่สวยงามและกว้างงอไกลนอกจากนี้ยังมีบริการล่องเรือชมเขื่อนซึ่งให้คุณได้เห็นวิวที่งดงามของเขื่อนและภูเขาโดยรอบหากคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผจญภัยยังสามารถล่องแก่งในแม่น้ำบริเวณไกล และเขื่อนได้อีกด้วย 9.4 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยอุทยานนี้ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงเป็นที่ตั้งของระบบนิเวศที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชพันธุ์หายากนักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมเดินป่าปั่นจักรยานและชมสัตว์ป่าเช่นช้างเสือและนกสายพันธุ์ต่างๆที่หายากนอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวที่สวยงามหลายแห่งที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของป่าไม้และภูเขานักท่องเที่ยวสามารถตั้งแคมป์และพักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติอันเงียบสงบ 9.5 ตลาดโรงเกลือนครนายก ตลาดโรงเกลือนครนายกเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่นักท่องเที่ยวสามารถหาซื้อสินค้ามือสองและสินค้าพื้นเมืองได้อย่างหลากหลายตลาดนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของเสื้อผ้ามือสองที่มีคุณภาพดีและราคาย่อมเยารวมถึงสินค้าอื่นๆเช่นของที่ระลึกอุปกรณ์เดินป่าและสินค้าพื้นเมืองต่างๆนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสามารถเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งและสัมผัสกับบรรยากาศการค้าขายแบบท้องถิ่น 9.6 ฟาร์มโชคชัย ฟาร์มโชคชัยเป็นฟาร์มปศุสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และเป็นที่รู้จักในประเทศไทยตั้งอยู่ไม่ไกลจากนครนายกฟาร์มนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมการเลี้ยงวัวและกระบวนการผลิตนมนักท่องเที่ยวสามารถชมการแสดงคาวบอยขี่ม้าและขับรถ ATV ในบรรยากาศชนบทนอกจากนี้ฟาร์มยังมีกิจกรรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรและปศุสัตว์เหมาะสำหรับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนที่ต้องการทำกิจกรรมร่วมกัน 10 วัดที่น่าสนใจ จังหวัดนครนายกก็มีวัดวาอารามที่งดงามและเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมากมายเหมาะสำหรับการแวะทำบุญขอพรและสัมผัสกับความสงบของธรรมชาติที่รายล้อมวัดเหล่านี้ไฮไลท์ของวัดในจังหวัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือน 10.1 วัดหลวงพ่อปากแดง วัดหลวงพ่อปากแดงเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครนายกเป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชนทั่วไปว่าเป็นสถานที่ขอพรเกี่ยวกับโชคลาภและความสำเร็จพระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดงที่ประดิษฐานในวัดนี้มีเอกลักษณ์ที่ริมฝีปากสีแดงอันโดดเด่นและเป็นที่มาของชื่อวัดวัดนี้มีบรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้และธรรมชาติทำให้เป็นจุดที่เหมาะแก่การมาพักผ่อนจิตใจและทำบุญนอกจากนี้วัดยังเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเพื่อสักการะและขอพรจากหลวงพ่อปากแดงที่ขึ้นชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ 10.2 วัดคีรีวัน วัดคีรีวันเป็นอีกวัดที่มีความสวยงามและโดดเด่นในจังหวัดนครนายกวัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาคีรีวันที่นี่มีบรรยากาศสงบเงียบและมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาและธรรมชาติที่สวยงามนอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ชื่อว่าพระพุทธชัยมงคลซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านนอกจากการทำบุญและการสักการะพระพุทธรูปแล้วนักท่องเที่ยวยังสามารถสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สดชื่นและชมวิวสวยงามของภูเขาคีรีวันได้อีกด้วย 10.3 วัดโพนิมิตร วัดโพนิมิตรเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์วัดนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมและสักการะพระพุทธรูปภายในวัดวัดโพนิมิตรมีอุโบสถที่สร้างขึ้นอย่างสวยงามและมีจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นงานศิลปะที่น่าสนใจนอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถหลังเก่าที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของไทยทำให้วัดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และศิลปะของไทย 10.4 วัดมณีวงศ์ วัดมณีวงศ์เป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงามและประณีต วัดนี้มีจุดเด่นคือพระธาตุสีทองที่ตั้งอยู่กลางวัดซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัดมณีวงศ์ยังมีเจดีย์และโบสถ์ที่ตกแต่งด้วยงานประดับโมเสกที่สวยงามนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมและสัมผัสบรรยากาศความสงบและความเป็นศิลปะไทยที่ปรากฏอยู่ในทุกมุมของวัด อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การทำบุญและสักการะขอพร 10.5 วัดพรามณี วัดหลวงพ่อเท่าเขียน วัดพระมณีหรือที่รู้จักกันดีในชื่อวัดหลวงพ่อเท่าเขียนเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญในจังหวัดนครนายกภายในวัดมีพระพุทธรูปองค์สำคัญที่เรียกกันว่าหลวงพ่อเท่าเขียนซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและมีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการทำบุญและการปฏิบัติธรรม 11. พระดังประจำจังหวัด จังหวัดนครนายกเองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพระเกศอาจารย์และวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องและของขลังวัตถุมงคลของจังหวัดนครนายกเป็นที่รู้จักในด้านพุทธคุณที่หลากหลายเช่นเมตตามหานิยมโชคลาภและแคล้วคลาด เหรียญหลวงพ่อปากแดง วัดพระมณี หลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพรามณีจังหวัดนครนายกพระพุทธรูปองค์นี้มีเอกลักษณ์ที่ริมฝีปากสีแดงสดซึ่งเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อปากแดงวัดพระมณีมีชื่อเสียงในด้านการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภและการค้าขายวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อปากแดงเป็นที่ต้องการของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อปากแดงที่เป็นวัตถุมงคลที่เชื่อว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ นอกจากนี้ยังมีการสร้างเหรียญหลวงพ่อปากแดงรุ่นต่างๆซึ่งเป็นที่นิยมสะสมกันอย่างแพร่หลาย หลวงพ่อเสียรนคร วัดหนองโพ หลวงพ่อเสียรนครเป็นพระเกศอาจารย์ชื่อดังของนครนายกท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่และทั่วประเทศหลวงพ่อเสียรนครเป็นพระที่มีความรู้ด้านวิชาธรรมและการปฏิบัติธรรมท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลายอย่างเพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้กับผู้ที่ศรัทธาโดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อเสียรนครซึ่งมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยและเสริมสิริมงคลให้กับผู้ครอบครอง เหรียญหลวงพ่อใหญ่วัดเขาพระ หลวงพ่อใหญ่วัดเขาพระเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพสักการะของชาวนครนายกและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน วัดเขาพระตั้งอยู่บนภูเขาและเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีพุทธคุณด้านป้องกันภัยและเป็นที่พึ่งทางจิตใจเหรียญหลวงพ่อใหญ่เป็นวัตถุมงคลที่นิยมอย่างมากในกลุ่มนักสะสมวัตถุมงคลซึ่งเชื่อว่าช่วยปกป้องคุ้มครองและเสริมสิริมงคลให้กับผู้บูชา หลวงพ่อสายวัดบำเพ็ญบุญ หลวงพ่อสายวัดบำเพ็ญบุญเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครนายกท่านเป็นที่รู้จักในด้านการสร้างวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงโดยเฉพาะในด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภวัตถุมงคลของหลวงพ่อสายเช่นเหรียญและพระเครื่องเป็นที่ต้องการของผู้ศรัทธาอย่างมากท่านยังได้รับความเคารพนับถือจากลูกศิษย์ทั้งในและนอกพื้นที่วัดบำเพ็ญบุญยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ต้องการทำบุญและขอพรจากหลวงพ่อสาย 12 อาร์ต จังหวัดนครนายกนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัดวาอารามที่งดงามแล้วยังมีสถานที่จัดแสดงงานศิลปะและอาร์ตสเปซที่น่าสนใจเป็นแหล่งรวมงานศิลป์ที่สร้างแรงบันดาลใจและเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผู้ที่รักในศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หอศิลป์หรือสถานที่จัดแสดงงานศิลปะอื่นๆที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาชมงานฝีมือและศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น 12.1 หมู่บ้านหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาบ้านท่าช้าง หมู่บ้านนี้เป็นแหล่งรวมงานศิลปะท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครนายกโดยเฉพาะงานปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเอกลักษณ์นักท่องเที่ยวสามารถมาเรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผาแบบดั้งเดิมชมการสาธิตการปั้นดินเผาและเลือกซื้อสินค้าที่ทำจากฝีมือชาวบ้านนักท่องเที่ยวยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองจากเวิร์กช็อปที่จัดขึ้นในพื้นที่นี้นับเป็นการเชื่อมโยงศิลปะกับวิถีชีวิตท้องถิ่นอย่างลงตัว 12.2 หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์บ้านนาต้นจันทร์ สถานที่นี้เป็นศูนย์กลางที่รวบรวมงานศิลปะและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหอศิลป์บ้านนาต้นจันทร์จัดแสดงงานศิลปะที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวนครนายกนักท่องเที่ยวสามารถชมงานศิลปะภาพวาดงานแกะสลักไม้และงานฝีมือต่างๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงประวัติความเป็นมาของชุมชนและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน 12.3 อุทยานแห่งชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ นอกจากจะเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามแล้วอุทยานแห่งนี้ยังเป็นจุดที่มีการจัดกิจกรรมศิลปะและการแสดงงานฝีมือจากชุมชนท้องถิ่นนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับศิลปะการแกะสลักไม้หัตถกรรมพื้นบ้านและงานประดิษฐ์ต่างๆที่สะท้อนถึงความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ 12.4 ตลาดองครักษ์ ตลาดองครักษ์ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ช้อปปิ้งเท่านั้นแต่ยังเป็นพื้นที่ที่ศิลปินท้องถิ่นนำงานศิลปะและสินค้าพื้นเมืองมาจัดแสดงและจำหน่ายนักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากฝีมือคนในท้องถิ่นเช่นงานปักผ้างานจักสานและสินค้าหัตถกรรมอื่นๆที่มีความละเอียดและเป็นเอกลักษณ์ของชาวนครนายก 12.50 วัฒนธรรมพื้นบ้านท่าชัย ศูนย์วัฒนธรรมพื้นบ้านท่าชัยเป็นสถานที่ที่รวบรวมวัตถุโบราณและงานศิลปะจากชุมชนท้องถิ่นนักท่องเที่ยวสามารถชมเครื่องใช้และเครื่องมือโบราณที่ใช้ในชีวิตประจำวันของชาวบ้านในอดีตรวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานฝีมือจากช่างท้องถิ่นที่มีทักษะและประสบการณ์ศูนย์นี้ยังจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปที่สอนการทำงานศิลปะและหัตถกรรมแบบดั้งเดิม สำหรับสถานที่ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความหลากหลายด้วยการผสมผสานของวัฒนธรรม ธรรมชาติ ศิลปะและอาหารนครนายกจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ครบเครื่องและเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายและน่าจดจำ